วันนี้ดิฉันได้รวบรวมเอาลิปรุ่นใหม่ๆใหม่ๆใหม่ๆที่ดิฉันได้ลองเนี่ยมาเมาท์มอยสามสีหลังเป็น matte อ้าวเอาเข้าไปอ่ะแท่งหนึ่งมีสองสี มีสองสองเนื้อมากมายหลากหลายรู้สึกว่า overload information แล้วตอนนี้เริ่มงง สี่บวก ห้า ผ่านการทดสอบทั้ง in vivo in vitro ลงทุนเกิน วันนี้ดิฉันไม่เลือก ไม่มี top หนึ่ง top สอง top สาม ไม่มีเคาะไม่เคาะซื้อไม่ซื้อ
Let's go. If you wanna be loved, just be yourself.
วันนี้ดิฉันได้รวบรวมเอาลิปรุ่นใหม่ๆใหม่ๆใหม่ๆที่ดิฉันได้ลองเนี่ยมาเมาท์มอยมันเยอะมากแล้วมันเป็นแบบแบรนด์ดังแล้วมันมีกระแสมันแบบพุ่งพล่านที่ตื่นเต้นมากค่ะคงจะเห็นกันในรูปปกแล้วใช่ไหมว่ามีอะไรบ้างเออจัดผมก่อนนะก่อนที่จะไปดูนะคะกดไลค์วิดีโอนี้เป็นกำลังใจให้ดิฉันครีเอเตอร์ตัวน้อยๆนะคะใครยังไม่ได้กด subscribe ยังไม่ได้กดไลค์เพจกันก็กด subscribe ให้หน่อยนะจ๊ะเริ่มตัวแรกอะตัวนี้ก่อนเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ Maybelline Lifter Gloss มองผ่านๆดิฉันก็อาจจะอ่านว่า Filter แต่ว่าจริงๆเป็น Lifter Gloss เป็น Gloss ที่ได้ลองแล้ว สีชัดอะคือดูในแท่งไอตาก็คงจะคิดว่าเป็นสีใสๆบางๆทาแล้วเป็นแบบเออคนปากสวยก็สวยไปไม่สวยก็ไม่สวย แต่ปรากฏว่าสีค่อนข้างชัดเลย เดี๋ยวนี่แอบปาดให้ดูหลังมือเธออันนี้สีศูนย์ห้า Petal นะคะ เธอคะทานโทษนะ สีชัดเกินแก สีแบบกลบปากคล้ำมิด แล้วก็เนื้อดีนะ เนื้อรู้สึกว่ามันไม่ได้แบบเบาจนเกินไป คือมันก็รู้สึกแหละเวลาทาบนปาก แต่เนื้อไม่หนักปากเกิน ไม่ยืด ไม่ไหล เฮ้ย ค่อนข้างที่จะวาวซ่า แล้วสีอื่นๆก็น่าสนใจมากนะคะ เดี๋ยวยังไงอาจจะมีการไปตำเพิ่ม แต่สีนี้คือสวย ชอบ love อาจจะตินิดนึงคือมันยังไม่ค่อยเปียก อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยเราแบบเราไปใช้ลิปเปียกฉ่ำวาวกันซะจนรู้สึกว่าลิปเปียกอันนั้นคือมันเป็นเรื่องธรรมดาแล้วพออันนี้มันไม่เปียกเท่ามันก็เลยแอบแบบนิดนึงแต่จริงๆอ่ะมันก็ฉ่ำแต่ว่าไอ้พวก lip oil มันมันจะเปียกกว่า แต่อันนี้ก็คือบอกเลยว่าเลิศชอบดีเคาะต่อมานะคะนี่ค่ะ GALA CAMILLE Blandy Tracie เขาสรรหาจะตั้งชื่อนะคะ GALA CAMILLE Blandy Tracie คือน่ารักดูมีความ Gen Y Gen Z Gen Z Gen Alpha Gen Beta แต่ดิฉันเป็น Gen Y ที่มารีวิวของน้องๆ ไอเดียเก๋ไอเดียเขาก็คือหนึ่งแท่งมีสองหัว หัวแรกเป็น lip liner แบบนี้เป็นเนื้อแบบ creamy creamy ไม่เชิง matte เป็นแบบเป็น creamy ที่ไม่ได้วาวมากเป็น matte ที่นุ่มๆนะคะ จะเป็น lip liner ที่หัวเล็กๆ อีกด้านหนึ่งจะเป็นลิปจิ้มจุ่มแบบนี้นะคะ จึงออกมาแบบนี้นะคะ ในหนึ่งแท่งมีสองเนื้อใช้ร่วมกัน เขามีทั้งหมดหกสี หก แท่ง สามสีแรกเป็นเนื้อฉ่ำๆนะคะ หมายถึงว่าอีอีด้านจุ้มจิ้มจุ่มนะเป็นเนื้อฉ่ำๆ สามสีหลังเป็น matte อ้าวเอาเข้าไปอ่ะแท่งหนึ่งมีสองสี มีสอง สองเนื้อมากมายหลากหลายรู้สึกว่า overload information แล้วตอนนี้เริ่มงงนะคะ แต่ว่าตรงสติกเกอร์ข้างหลังเนี่ยทำมาค่อนข้างเก๋ รู้สึกว่าเก๋ดีทำมาให้รู้ว่าอ๋ออันนึงเป็นอันสีนี้อันนึงเป็นสีอ่ะโอเค พอเข้าใจสีอาจจะไม่ได้เป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ accurate ขนาดนั้น แต่พอเข้าใจ คือด้วยความที่มันเก๋เกิน innovative เกินแกตอนนี้งง พูดเลยว่าตอนนี้งงนะคะ แต่ถามว่าถ้าซื้อมารู้สึกว่าคุ้มไหมคุ้ม เราอาจจะแยกใช้แต่ lip liner ก็ได้ แยกใช้แต่ลิปจิ้มจุ่มก็ได้ แต่ใช้ร่วมกันก็ได้ คุ้ม แต่แอบงงตรงที่มันมีทั้งเนื้อ matte เนื้อฉ่ำอะไร ทีนี้ถามว่าดิฉันชอบไหม ชอบในความ innovative แต่เริ่มงงในการเลือกสี แล้วบางทีมันจะมีแท่งเนี้ยฉันชอบสี lip liner แต่ฉันไม่ชอบสีจิ้มจุ่มมัน แต่อีแท่งนั้นฉันชอบจิ้มจุ่มแต่ฉันไม่ชอบ lip liner เขาจับคู่สีมาไม่ตรงใจเรา ซึ่งมันตรงใจเขา แต่มันอาจจะไม่ได้ตรงใจเรา คนเราใจมันไม่ได้ตรงกันทุกคน เจ็ดสิบสอง ล้านคนในห้องส่ง ก็เรียกว่าเป็นลิปที่มีทั้งข้อดีข้อเสีย ไม่ใช่ไม่ข้อเสียหรอก มีทั้งจุดที่ตาชอบกับจุดที่ตางง แต่ตารู้สึกว่าชอบความแบบแบรนด์ไทยวัยรุ่นที่เขากล้าที่จะทำ กล้าที่จะคิด กล้าที่จะออก กล้าที่จะอะไร ก็ยังถือว่าเชียร์อยู่ อย่างสีที่สวอชบนปากจะเป็นสีเบอร์สามค่ะ ก็เป็นสีที่สวย lip liner สีสวยมาก เป็นสีแบบออกชมพูชมพู จะติดนูดก็ก็นูดแต่ก็ชมพูอยู่ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นสีวาวๆที่ออกเป็นแดงๆใสๆ ทาด้วยกันก็สวย ทาแยกจะเอาไปผสมกับอะไรอย่างอื่นก็สวย หรือว่าจะไม่ลง lip liner ทาแค่วาวๆก็สวย ก็ถือว่าเลิศต่อมานะคะ ลิปแบรนด์ไทยที่กระแสแรงมากตัวนี้ RAD ดิฉันลงรีวิวใน TikTok ก็ทะลุล้านไปเลยค่ะ ทะลุล้านวิวไปเลย ตัวนี้คือชีวิตดิฉันได้ลองลิปมาเป็นร้อยร้อยพันพันแต่มันยังแตกต่างแปลกใหม่ได้มากกว่านี้อีกนะคะ อันนี้เป็นรุ่น Boldify Lip Glass เขาเรียกตัวเองว่า Lip Glass ไม่ใช่ Lip Gloss ไม่ใช่ Lip Glaze แต่เป็น Lip Glass เพราะเงาใสเหมือนกระจกเหมือนแก้วอะไรแบบนั้น พอเห็นแท่งเห็นอะไรก็คือเก๋แล้วอะเธอเปิดมาป๊าบหัว applicator อู้ ค่อนข้างที่จะได้เนื้อมาเยอะ หัว applicator เป็นแปรงๆ หัวตัดแบบนี้นะคะ หัวตัดเฉียงๆนะคะ เฉียงๆไปไหนมานะคะ
คนละเฉียง
พูดไปเรื่อยเลยคำสร้อยเยอะมาก แล้วแบบได้เนื้อลิปมาเยอะมาก คือแอบแอบตินิดนึงว่าคือมันมันกวักเนื้อลิปมาเยอะเกิน เวลาจะทาอาจจะต้องปาดออกนิดนึงนะคะ เนี่ยตรงก้านเนี่ยเต็มเลยทาอย่างนี้เลยตรงก้านมาเต็มเลย เหมือนตรงเนี้ยตรงปลายของของแท่งอ่ะมันไม่ค่อยรูดเนื้อลิป มันก็เลยได้เนื้อลิปออกมาโบมเต็มเลย เวลาทาปุ๊บเนื้อดีมาก มันเป็นความทั้งสีสวย สุดๆ แล้วก็ฉ่ำเป็นแก้วเป็นแสงเป็นน้ำเป็นเป็นติ่งเป็นอะไรแต่ไม่หยดนะจ๊ะ คือเกาะปากดีนะจ๊ะ อาจจะไม่ได้บางเบาแบบทาแล้วไม่รู้เลยว่าทาปากไม่ใช่ แต่เกาะปากดีไม่หยดไม่ไหลไม่ลงคาง เนื้อดีมากเลิศสีที่สวอชให้ดูจะเป็นสีศูนย์หนึ่งเป็นสีแบบอมส้มอมน้ำตาลอมก่ำก่ำสวย อีกสีหนึ่งที่สวยก็คือศูนย์แปดที่ตาลงไปใน TikTok Insert ก็สวยสำหรับใครที่ชอบ cool tone อันนี้ก็คือจึงจึงจึงราคาก็จึงประมาณหนึ่งอยู่ประมาณสามร้อยกว่าบาท แต่คุ้มเงินเชียร์ต่อมานะคะ Cathy Doll Cathy ใจ Sunday Lip Oil นะคะ ตัวนี้หลิงออมเป็นพรีเซนเตอร์อันหนึ่งพรีเซนเตอร์น่ารักแล้วใจแม่มาสอบแพ็กเกจสวยดูพรีเมียมนะเธอไม่ได้กระลองปองแปงนะคะ สาม เนื้อค่ะเนื้อวาวซ่าเป็น lip oil ที่สีชัดมาก สีชัดแบบทาแทนแบบลิปกลอสชัดๆ ทาแทนลิปสติกไปได้เลยนะคะ แล้วก็สี่มี เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวก ห้า ผ่านการทดสอบทั้ง in vivo in vitro ลงทุนเกิน ต้นทุนน่าจะสูงอยู่พรีเซนเตอร์ด้วย innovative ใส่สารอะไรแกลงทุนเกินมากแต่ขอบอกว่าสวยมาก เป็นลิปที่ตาทาบนปากในวันนี้ ลุคนี้ไอตาใช้เป็นลิป La Glace รุ่น Baddie ที่เป็น matte นะคะ เบอร์ ศูนย์สอง ลงพรมๆพื้นปากไปก่อน แล้วไอตาก็ใช้เป็นตัวนี้เบอร์ สี่ Lazy Sunday ลงตรงกลาง ตรงบนตรงล่างอะไรแบบสวยฉ่ำมากไอตารู้สึกว่าเนื้อเขาอะค่อนข้างที่จะคล้าย Rad ค่อนข้างที่จะคล้าย แต่ต่างกันนิดนึง Rad มีความฉ่ำกว่าหน่อย และ Rad เนื้อมีความหยุ่นกว่าหน่อย แต่ตัวนี้ก็คือเนื้อดีมากแบบ I love อ่ะ แต่สีที่แอบสวอชให้ดูก็คือเป็นสี ศูนย์สาม คือ สาม ก็สวย สี่ก็เลิศ แต่สีสวยเยอะมาก คือแบบเนี่ยมันสวยเยอะไปหมดอ่ะ ใครอยากดูสวอชครบสีไงก็คอมเมนต์มาละกัน แต่ถ้าให้เคาะตอนเนี้ย สาม แต่ถ้าอยากได้สองสีให้เคาะอีกสีก็คือ สี่ love ค่ะ ยังไม่มีอันไหนไม่ชอบเลยอะหรือว่าต้องไม่ชอบหน่อย เอ้า แต่ถ้าชอบก็ไม่ต้องไปตีข่าว ไม่ต้องไปหาสรรหาว่าอะมาอะดูตัวสุดท้ายจะไม่ชอบหรือเปล่า เพราะว่าเขามีดราม่าค่ะตัวเนี้ย ตัวสุดท้าย La Glace Baddie คุณคุณไหมถ้าว่าคุณคุณไหมคุณคุณนะช่วงปีที่แล้วเขามีดราม่าไงที่บอกว่าทำไมเนื้อมันเป็นแบบเหมือนมันทาแล้วมันไม่ติดปากทาแล้วมันไม่เรียบเนียนทาง
แล้วทำไมต้องเต้นด้วยอ่ะ
ไม่ได้เต้น เป็นอวัจนภาษา อันนี้ดิฉันไม่ได้เต้นนะคะ อย่าเข้าใจผิด คือมันแบบมันออกมาทางท่าทาง มันมันอินเกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เมาส์มันอารมณ์มันมา คือตอนนั้นก็มีความแบบว่าคนก็แบบเออเนื้อทำไมมันไม่ค่อยจะดีอะไรอย่างงี้ ทีนี้เขาหายไป ทางแบรนด์ก็มีการ take action ดูแลอะไรใดๆ เขาหายไปปรับสูตรมาจ้ะ <gasps> ดิฉันได้มาลองแล้ว มาดูกันนะคะว่าปรับสูตรแล้วจะเลิศหรือไม่เลิศลองแล้วเธอฉันสวอชให้เธอดูสีเบอร์ห้าสวยมากเนื้อดีมากคือเป็น matte ที่มันนุ่มๆฟูๆแล้วสีก็ค่อนข้างที่จะชัดสีชัดเลยเอาพูดตรงๆทาปุ๊บนุ่มปากคือด้วยความที่ finish มันเป็น matte เราจะแบบคาดหวังว่ามันจะไม่เห็นร่องปากเลยเป็นไปไม่ได้แต่เห็นร่องปากน้อยดูไม่ได้แห้งดูไม่เหมือนคนหิวน้ำนะคะทาแล้วก็นุ่มแล้วก็เกลี่ยง่ายจะเอา applicator เขาเกลี่ยหรือเอานิ้วเกลี่ยสวยแล้วก็มีความสนุกสนานเบอร์หนึ่งเบอร์สองเนี่ยเป็นสีที่มันซีดๆทาแบบพรมๆปิดขอบปากปิดพื้นปากเอาสีอื่นมาทาทับ ombre หรือว่าทาเพื่อให้สีอื่นทาชัดโอ้ยสนุกคอนเซปต์สนุกชอบจะผสมสีโน้นสีนี้เหมือนเล่นน่ะเหมือนเล่นมาผสมกันแล้วมันจะเป็นยังไงถึงแม้ว่าทางแบรนด์เขาจะทำ artwork มาบอกอยู่นะว่าสีนี้ผสมสีนี้แล้วเป็นยังไงดิฉันก็ไม่เชื่อดิฉันก็ผสมเองโอ้ยสวยนี่ดิฉัน swatch ให้ดูนะคะเอาเบอร์สองกับเบอร์เก้าผสมกันสวยภาษาจีนเลิศปังเนื้อมาใหม่รอบนี้ผ่านผ่านมากกว่าผ่านและถ้าให้เคาะแค่สีเดียวที่ตารู้สึกว่าใช้ได้ในชีวิตประจำวันจริงก็คือเบอร์ห้าค่ะเคาะเลยสวยวันนี้ดิฉันไม่เลือกไม่มี top one top two top three ไม่มีเคาะไม่เคาะซื้อไม่ซื้ออ๋อสวยทุกอันชอบทุกอันทำไมก็ของเขาทำดีฉันก็ พวกเธอก็ซื้อตามได้เลยไม่ต้องตกใจเพราะถ้าอันไหนไม่ดีเนี่ยดิฉัน ไม่แตะเบรกอยู่แล้วเพราะอะไรปากดีเอออยู่แล้วแต่อันไหนที่มันดีเนี่ยก็ไม่ต้องไปหาติมากก็ชมได้เลยถ้าอันนี้คือตำได้เลยนะคะดิฉันปักตะกร้าให้ทั้งหมดแล้วก็เชิญเสียเงินค่ะอยู่กับดิฉันเนี่ยได้ไม่มีคำว่าประหยัดนะคะภูมิใจที่ได้ป้ายยาพวกเธอนะคะและพวกเธอโดนอะไรจากวิดีโอนี้บ้างคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะจ๊ะเมามอยกันเดี๋ยวรอบหน้าเอาลิปอะไรมาป้ายยาอีกเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันไปละบ๊ายบาย
มันมีแบรนด์หนึ่งสวยมากนะ
แบรนด์อะไรหรอ
ชื่อ EYETA Beauty
โอ๊ยโอ๊ยเหมือนจะมีนะ ไม่ชัวร์นะว่าแบบเหมือนเคยซื้อของชีอยู่นะ ซื้อมาแล้วก็ใช้หมดไปหลายแท่งแล้วก็ซื้อใหม่ตลอด อุ้ยนี่นี่นี่อันนี้ก็สวยนะเลิศอันเนี้ยสีเนี้ยช่วงนี้ฉันใช้สีเนี้ยประจำเลย ชื่อสี Sugar Cane เป็นแบบส้มๆน้ำตาลน้ำตาลเลิศนะเธอ ฮะ อยากให้ทาให้ดูหรออ่ะได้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 แป๊บนึงฉันทาให้ดูเห็นแก่พวกเธอนะฉันก็ทาให้ดูเลยมันสวยจริงป้ายยาต้องเสียเงิน
เพราะว่าแบรนด์เนี่ยเจ้าของแบรนด์ก็ปากสวยมากนะ
อ่านึกว่าจะพูดว่าปากดีเกือบไปแล้วแต่ปากดีก็ก็ถือว่าเป็น positive ปะคำว่าดีแปลว่าก็ good อะไรอย่างงี้ปะมาอันเนี้ยเขาว่ากันว่าฉันก็บอกเธอเลยละกันว่ามันสวยจริงเพราะว่าเนี่ยฉันใช้คือพร่องพร่องแท่งแล้วนี่อ่า
สวยอะ
ยังโอ้โหจะขายเลยเธอเดี๋ยวฉันป้ายให้เห็นสีแบบชัดๆเลย เนี่ยเธอ อันนี้ก็เป็นหนึ่งลิปที่ให้คำจำกัดความว่าเป็นแก้วเป็นแสง เธอ ดูคลิปฉันน่ะ มีแต่เสียเงินนะ เอางี้นะ ใครอยากประหยัดเงินน่ะ ก็ ลำบากแล้วแหละ หอมหอมหอม อันนี้เขาใส่เป็นกลิ่นไอ้นี่
คาราบาวป่ะ
ไม่ใช่ เบาแดงเปล่า ไม่ใช่ คาราเมล หอม ต้องตำค่ะ
If you wanna be loved, just be yourself.
ลุคบนปากนี่ก็สวยนะ บนปากนี่ก็คือลากาดเบอร์สอง กับ Cathy Doll เบอร์สี่ แท่งเดียวไม่อยู่แล้ว